สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม ไคโตะคุงนะครับผมเทพเจ้าดอยครับเล่น อาร์ วี แล้วทีนี้มันมีกิจกรรมที่ว่าโออิชิเข้าร่วมกับ อาร์ วี แล้วก็มี skin ไบค์มานะฮะ คือวันเนี้ยผมเพิ่งทำงานเสร็จแล้วเมื่อกลางวันอ่ะผมไปซื้อมาไงร้านที่บ้านเขาผมไปซื้ออ่ะสามร้านอ่ะ มันมีอยู่แค่ร้านเดียวครับมันมีมันมีมันมีสิบเอ็ดขวด แล้วทีนี้ผมก็ใส่โค้ดไปสิบ สิบขวดเพราะว่ามันต้องใส่สองขวดต่อหนึ่งโค้ดแล้วก็เปิดไปเกลือเกลือหมดเลยแต่ทีนี้ผม ในฐานะ โนหนึ่งของไบค์นะ ผมเล่นไบค์ไปไม่กี่ตาก็ติดอันดับนะครับอืมก็เล่นประมาณสิบกว่าตาก็ติดอันดับจังหวัด ตอนนี้รีมาวันนี้วันนี้วันจันทร์ก็วันอาทิตย์รู้สึกว่า รีไปมันติดอยู่อันดับแปดของจังหวัดว่าจะเล่นให้ขึ้นระดับประเทศนะฮะ และ skin ไบค์มันออกมา ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมพลาดไม่ได้ โอเคครับ ผมซื้อมาผมสุ่มไม่ได้ ดังนั้นผมจะไปซื้ออีกร้านหนึ่งถ้ายังไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปซื้อเรื่อยๆเลยผมบอกก่อนเลยวันนี้ผมต้องได้แน่นอน เดี๋ยวผมออกไปซื้อครับ พอดีตังค์เต็มเป๋าเลย อืมแบบเซียนอะเออฮะ ตอนนี้เราก็ กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็ได้ทำการไปซื้อเซเว่นคือไปเหมาหมดเซเว่นนะครับก็เซเว่นมีมีไม่เท่าไหร่ครับก็ซื้อมาแค่นั้นแหละครับก็ขี้เกียจไปต่อนะครับคือมีน้อยก็ลองดูว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวเรา รอเฮียอะไรไอ้สัตว์ คุยเฮียสุ่มสักทีเถอะใช่ป่ะโอเคจัดไป เดี๋ยวไปเติมเดี๋ยวขอไปเติมโค้ดแป๊บนึง เออส่วนคนที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามเก้าร้อยกว่าคนละ อ่ะฮะกดแชร์ไปให้คนที่ว่าส้นตีนส้นตีนดูด้วยเหมือนกูอะเอาให้เหมือนกูอะคนที่แบบคนใครแม่งคิดว่าหล่อกูมึงแชร์ไปที่เย็ดแม่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเย็ดแม่งเอ้ยสักทีสมั่งไอ้สัตว์ เอาละครับเดี๋ยวผมจะไปเติมเสร็จแล้วก็ เข้าเกมแล้วก็ไปดูนะว่าผมจะได้ skin ไบค์เปล่าอ่า ต่อไปเราก็จะเริ่ม กรอกโค้ดกันเลยนะครับตอนนี้เอาออกมาเรียงแล้วเดี๋ยวจะวางฝาทีละขวดนะครับผมก็มีประมาณนี้แหละครับก็ถ้าวันนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปซื้อใหม่แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่ได้ก็น่าจะได้ลงวันจนกว่าจะได้ครับผม ก็รอดูเอานะครับผมก็ ก็คงมันรวยครับ ไปรอดูกัน
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมทำการ ใส่โค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ไม่เยอะ <coughs> แต่เราก็จะไป สุ่มกันดู เหนื่อยวะ ใส่โค้ดมันก็เหนื่อยวะแปดกล่องเอง กล่องแรกมา
The light shall repel all.
เหี้ยเอ้ยแม่ง เอ็นโตเย็ดแม่งเอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้หมดกันที่ทำมา โคตรเหนื่อยเลยเหี้ยกล่องสองเรียบร้อยเหี้ยเกลือหมดไม่ไม่เหลือแล้วครับไม่เหลือไม่เหลือของดีแล้วจะเอาไบได้เอนโซเหี้ยโอ้ แม่งไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งเอ้ยเหี้ยเหลือสี่กล่อง กูขอละ กล่องนี้กูขอละมา กูขอละ โอ้โห เหี้ยสามกล่องรับไปไว้ในไปเปิดในนู้นนี่ก็วะ โอ้เหี้ยสามกล่อง กล่องไหนชนกันไหมวะ โอ้โหไม่ชนกันสักกล่องไอ้เหี้ยโอ้โห สัตว์เอ้ยคัมภีร์ตัวไปออกแล้วไอ้เหี้ยลูกแก้วออกแล้วคัมภีร์ระดับสูงยังไม่ออกไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะได้ใบกูไปเนี่ยไอ้เหี้ย ใบกูไอ้เหี้ยใบกู ใบกูอยู่ไหน โอ้ใบลูกพ่อ
We mend errors for our future.
ใบลูกพ่อ
Light cannot exist without dark.
ใบลูกพ่อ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  ใบลูกพ่อต้องมาแล้วแหละใบลูกพ่อ เราจะเริ่มสุ่มจากหลังไปหน้าแล้วกัน เออกูว่าแล้วแม่งเหี้ย ไอ้เหี้ยมาหาพ่อมึงอะ เหี้ยแม่งสัตว์เอ้ยเหี้ยแม่งห่วยเหี้ยไป โอ้ยเหี้ยยึดแม่ง โอ้ เหี้ยแม่งท้อว่ะ
My belief, those who ask shall receive. Those who ask.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คือ ไม่ได้ ไม่ได้ skin เลย เดี๋ยว รอดูคลิปหน้าครับ ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ เหนื่อยเหนื่อยจริงๆ คือ มันมันมันไม่เหนื่อยกับอะไร มันเหนื่อยกับต้องแม่งไอ้เหี้ยไอ้สองฝาหนึ่งไอ้ สองฝาสองโค้ดหนึ่งกล่องเนี่ย เอาจริงๆแม่งไอ้เหี้ยโออิชิก็ไม่ได้จ่ายกูนะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูเนี่ยกูขายอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเอาจริงๆแม่งเอาใบให้กูได้ปะกูขอร้องกูไปซื้อรอบหน้าเอาใบให้กูได้ปะ ไอ้เหี้ยเนี่ยเอาจริงๆแล้วอยู่กูขายของอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงเห็นไหมโออิชิเนี่ย รสที่อะไรวะ รสน้ำน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเหี้ยแม่งไม่รู้จัก โอ้โหไอ้เหี้ย แม่ง เหนื่อย ไว้คลิปหน้าเรามาดูกันใหม่นะครับว่าผมจะได้ skin ไบหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นรอ skin Legend Epic ของไบเข้าอะไรเงี้ยต้องรอดูนะครับ ถ้าเป็น skin พวกนั้นเข้ามาให้ซื้อก็น่าจะเติมซื้อเลย น่าจะไม่มาสุ่มเสียเวลาอย่างนี้ ก็ขอบคุณมากครับที่รับฟังรับชมจนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไอ้เหี้ย ว่าโอ้ยเหี้ยมีดีนะแต่แต่กูไม่ได้ดีกับเขาหรอกกูบอกเลยกูเห็นเขาสุ่มกันนี้อะแม่งไอ้เหี้ยลังเดียวได้ละกูแม่งลังกว่าแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ยกูได้เอนโซไอ้สัตว์ แม่งแล้วยังเหลืออีกสองตัวนะไอ้เหี้ยเนี่ย เอเอเราดอก็มีแล้วเหลือเทนไอ้เหี้ยมึงคิดดูว่าเนี่ยเนี่ย เหลือเทนอะถ้ากูเปิดได้กล่องอีกแล้วเทนเข้าเรียบร้อยเลยจ้ะ แม่งอดแดกไบกูเหี้ยกูก็สัตว์ร้อนนะก็ขอบคุณมากครับที่ว่า ดูกันจนจบคลิปนะฮะก็ ไปละวันนี้เหนื่อยพอละเดี๋ยวต้องไปเล่นเกมต้องไปปั๊มแรงกับเพื่อนต่ออีก สวัสดีครับ